ลูกสอบออนไลน์นะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะป.3 มาดูกันซินะคะคำตอบ อันนี้คือตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะมาดูเฉลย ที่สอนลูกไปเนี่ยมันก็ถูกต้องแต่คำตอบออกมาเนี่ยนะคะ ผิดค่ะเฉลยออกมาเนี่ยผิดค่ะ งงค่ะงงกับการเรียนของประเทศไทยค่ะ งงค่ะ ใครออกข้อสอบมานะคะ ช่วยมาอธิบายด้วยค่ะ ว่าไอ้ที่เรียนมาเนี่ยมันถูกหรือมันผิดคะงงกับการศึกษาไทยจริง ๆ ค่ะเนี้ยลูกสอบออนไลน์นะคะ ก็วิชาคณิตศาสตร์นะคะป.3 มาดูกันซินะคะคำตอบ อันนี้คือตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะมาดูเฉลยนะคะ ก็งงงเหมือนกันเนาะว่าที่สอนลูกไปเนี่ยมันก็ถูกต้องแต่คำตอบออกมาเนี่ยนะคะ ผิดค่ะเฉลยออกมาเนี่ยผิดค่ะ ดูเลยค่ะ 59,002 เขียนตัวเลขตาม เขียนตัวเลขได้ตามข้อใด 59,002 นะคะ 59,000 52,902ในข้อนี้เขาตอบว่ากอไก่ แต่คำถามอยู่ที่ 59,002 ลูกชายก็ตอบขอไข่นะคะ แต่เฉลยออกมาคือผิด มันไม่ตรงอะค่ะ มันไม่ตรงคุณ ใครเห็นแบบเราเนี่ย ช่วยบอกหน่อยนะคะ ว่าเราผิดตรงไหน ไม่เข้าใจค่ะ ไม่เข้าใจว่าผิดตรงไหนคะ นะคะ ต่อมาค่ะ ดูข้อนี้เลยจ้า ข้อใดถูกต้อง ค่ะ ดูสิคะ ดูนะ ตามตัวเลขเป็นตัวหนังสือเนาะ แต่ปรากฏว่าตอบช้อยเนาะ 30,201 ลูกชายก็ตอบเนาะว่าข้อนี้มันถูก แล้วก็มีคอควายลูกชายก็บอกว่าข้อนี้ก็ถูกอีก 22,903 ถูก2ข้อเลย หนูจะเอาข้อไหนดีแม่ หนูก็เลือกสักข้อหนึ่งสิลูก พอเลือกไปค่ะ ดูเฉลยคำตอบนะคะ ไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง มันหมายความว่ายังไงคะ งงค่ะ งงกับการเรียนของประเทศไทยค่ะ งงค่ะ ใครออกข้อสอบมานะคะ ช่วยมาอธิบายด้วยค่ะ ว่าไอ้ที่เรียนมาเนี่ยมันถูกหรือมันผิดคะ พ่อแม่ก็ไม่ได้เป็นคุณครูนะคะ พ่อแม่ก็ทำตามประโยคที่ถูกต้องอะค่ะ ก็คิดว่าน่าจะใช่ แต่เผอิญคำตอบมันไม่ใช่ค่ะ งงกับการศึกษาไทยจริงๆค่ะ